สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องชีวิตการทำงานครับวิถีเกษตรอีสานยุคใหม่ยุคพัฒนาครับ เอาพี่น้องนะครับข้าวโพดสามสิบ ประมาณสามสิบสอง สามสิบสามวันพี่น้องนะครับ ประมาณนี้นะครับนะ อ่ายินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชีวิตการทำงานครับวิถีเกษตรอีสานยุคใหม่ยุคพัฒนาครับนี่ นี่คือการเตรียมการที่ถูกต้องนะพี่น้องนะครับ นี่โอ้โหนี่รอรับตังค์แล้วพี่น้องนะครับ ตอนนี้คือรอรับตังค์แล้วนะครับนะสำหรับข้าวโพดนะครับ โอ้ย นะจากที่เรามีประสบการณ์นะในการทำข้าวโพดมา หนึ่งซีซั่นครับนะซีซั่นที่สองนี่คือบริหารจัดการแบบง่ายเลยนะครับ โอ้โหอาซีโอเราก็ นะนี่ฮะ คำแอลลักจักนะครับนะเออ <laughs> มาดูความสำเร็จของตัวเองครับ <laughs> อ่าพ่อบอกไม่ไปทำไรข้าวโพดดิเออ มาอยู่นี่ได้ทำเหมือนเดิมนะครับ <laughs> เอาข้าวโพดนั่นก็เหลืองแล้วนะครับนะโอ้ก็จะได้หักไปขายไปจำหน่ายแล้วนะครับ อืม อีกประมาณหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วพี่น้องนะครับ ก็จะได้หักแล้วก็ พอถึงเดือนแปดก็จะได้ทำการไถนะครับ ตรงนั้นนะครับนะแล้วก็ปลูกพืชต่อไปนะครับ ไม่รู้ว่าจะปลูกอะไรนะครับ น่าจะไม่ลงข้าวโพดแล้วล่ะพี่น้องนะครับนะ เนื่องจากว่าไม่มีเวลาครับ น่าจะใช้เป็นพืชตัวอื่นนะพี่น้องนะไม่รู้ว่าจะปลูกอะไรนะครับ ยังคิดอยู่นะครับ อืม เอานะครับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ พันธุ์ แปซิฟิกเจ็ดแปดเก้าครับ อืม อายุสามสิบวันครับสามสิบสามนี่แหละประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับ ถ้านับไม่ผิดนะครับนะเนื่องจากว่า อ่า หลังจากที่เรามาเอารุ่นใส่ปุ๋ยนะพี่น้องนะ อ่าเราก็วิ่งตลาดตลอดเลยนะครับ นะเราก็ไม่ค่อยได้เข้ามาสวนนะครับ ประมาณโอ้สี่ สามสี่วันนั่นแหละพี่น้องนะครับนะ อ่านี่ครับนี่คือการเจริญเติบโตครับนะ ก็มีตรงที่ อ่าเล็กๆก็ยังมีนะครับ แต่ก็โตทันกันหมดนะพี่น้องไม่ต้องกลัวครับเนื่องจากว่าเราฝังปุ๋ยให้แล้วนะครับนะแล้วก็ฝนตกลงมาใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับนะฝนตกมาเมื่อวานนี้พี่น้อง อ่าอีกหนึ่งอาทิตย์นี่ท่วมหัวแน่นอนครับข้าวโพดนะครับนะ อ่าสี่สิบสี่สิบห้าวันนี่ก็จะเริ่ม แทงดอกแล้วนะครับเนี่ยโอ้โห มาดูว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับแต่ว่าข้าวโพดทุกวันนี้นะพี่น้องนะครับนะถึงช่วงแทงดอกถึงมันจะแล้งแต่มันก็เป็นฝักเหมือนเดิมนะพี่น้องนะไม่รู้เป็นไรนะครับ เขาน่าจะ อ่าทำแปลงสายพันธุ์มาใหม่นะครับ อืม นะครับหนอนตัวนี้ก็ทำลายไม่ได้แล้วนะครับนะยอดแข็งแล้วครับ อืม ยอดมันแข็งแล้วนะพี่น้องนะครับนะ การเข้ามาทำลายของหนอนก็ไม่ได้แล้วนะครับ อืมก็มีกัดอยู่นะครับ แต่ก็ไม่ได้แล้วล่ะนะพี่น้องนะ ต้นมันแข็งแล้วครับยอดแข็งครับนะข้าวโพดพันธุ์นี้นะครับนะแต่ว่าตอนต้นเล็กนี่ต้อง อ่ามันตรวจเช็คนะพวกหนอนให้ดีนะครับอืมตอนนี้ยอดใสหมดแล้วนะพี่น้องนะ ที่เห็นเป็นวังวังแวงๆก็คือการทำลายตั้งแต่ช่วงต้นเล็กนะครับนะ ตอนนี้คือโตแล้วนะครับ เอาถือว่าประสบความสำเร็จนะพี่น้องนะครับอีกหนึ่งซีซั่นนะครับอืม สำหรับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ของเรานะครับนนข้าวโพดหวานก็ ขึ้นแล้วพี่น้องนะครับนะสายพันธุ์อ่าจัมโบ้สวิตนะครับนะ นี่ครับซีโอเราก็ตรวจแปลงตรวจสวนครับนะดูแตงโมครับอืม แตงโมเราก็ปลูกนะครับผสมผสานกันไปพี่น้องนะครับเนี่ย อ่านี่ครับ ปล่อยให้เป็นธรรมชาติเลยนะครับนะนี่ ไม่ได้ฉีดยงฉีดยาอะไรแล้วนะครับตอนนี้นะครับนะ อ่ารอติดลูกก็เอาไปขายนะครับก็อย่าปัก ป้ายไว้เลยนะครับนะ อ่าเป็นปลอดสารครับนะออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเนี่ยนะอ่า แต่ว่าออร์แกนิกก็คงไม่ได้ละพี่น้องนะครับเนื่องจากว่าเราใช้สารอยู่นะครับ น่าจะเป็นปลอดสารนะครับเป็น แตงโมที่ปลอดภัยดีกว่านะครับนะอ่า นี่ครับอืม เริ่มเลื้อยครับเริ่มเลื้อยครับแตงโมครับ อ่ามันจะช่วยคุมหญ้าด้วยนะครับนะสำหรับแตงโมนะครับนะ อ่ามันเป็นพืชล่างตัวหนึ่งนะครับนะ อ่าช่วยคุมนะครับ ผสมผสานกันไปนะครับ หนอนก็ยังมีมาไข่อยู่แต่ว่าไข่มันโดนฝนก็ อันนั้นไปเรียบร้อยแล้วนะพี่น้องนะเนี่ยอ่า อ่ามันสุมันสุกไปเรียบร้อยแล้วนะครับนะไม่สามารถที่จะทำลายได้แล้วนะ อืม แต่ว่าถ้าระบาดหนักอีกทีคง อ่าเดินพ่นไม่ได้นะครับต้อง ต้องเรียกโดรนนะครับมาฉีดพ่นให้แล้วนะครับนะต่อไปนะครับ ถ้ามันระบาดอีกทีนะพี่น้องเห็นไหมมันโดนฝนครับไข่มันสุกแล้วนะครับเนี่ย ไข่สุกครับอืม มันโดนฝนครับไข่สุกหมดเลยครับ เนื่องจากว่า ช่อใบนี่เราก็เคลือบด้วยยานะครับนะอีบาเมกตินไปแล้วนะครับ อ่าพอฝนตกลงมาใส่นี่ ดิ้นตายเลยครับหนอนนะอ่าโอ้โห มาถูกสูตรมาถูกทางจริงๆครับ มันก็ทำยากอยู่แต่ทีแรกนะครับพี่น้องนะ พอได้มันขึ้นต้นขึ้นลำอย่างนี้แล้วเนี่ยโอ้ หายห่วงครับคราวนี้นะครับพี่น้องนะดูข้างโน้นครับโอ้แน่นเปี้ยเลยนะครับข้าวโพดนะ โอ้โห เอา รอรับผลผลิตแล้วครับคราวนี้นะครับอืม <coughs> สองไร่นี่เอ้ากะไว้ประมาณสัก ห้าหกตันนะจะได้ไหมพี่น้อง อืม นะ จะเป็นยังไงนะครับ เราก็ทำตาม อาอาจารย์ใหญ่บอกทุกตัวนะครับทุกขั้นตอนเลยนะครับเนี่ยนะ ก็มี เอฟ ซี มานะครับก็ให้ เบสฟอสใช่ไหมกับบวกกับอีบาเมกตินนะครับ เนื่องจากว่าเบสฟอสนี่ ช่วยคุมไข่นะอีบาเมกตินนี่ คือกำจัดหนอนนะครับโดยตรงนะครับพี่น้อง อืมนี่ครับ อืม อืม ไม่รู้มัน มายังไงนะพี่น้องเมื่อก่อนก็ ตั้งแต่พ่อแต่แม่ปลูกข้าวโพดก็ไม่ได้มาฉีดยาฆ่าหนอนทุกวันนี้นะพี่น้องนะ ทุกวันนี้โอ้ทำยากครับ ข้าวโพดนะพี่น้อง นะ นะทำความสะอาดออกให้แล้วนี่คือสะอาดเลยนะครับนะข้าวโพดนะครับ พร้อมกับการเจริญเติบโตที่เต็มที่เลยนะครับนี่ มาดูข้าวโพดหวานต่อพี่น้องนะครับ สายพันธุ์เป็น ของบริษัทสอนแดงนะครับนะ นะก็เริ่มระบาดอีกแล้วนะครับพี่น้อง สำหรับเจ้าหนอนนะ ก็ต้อง ได้มาฉีดยาหนอนให้แล้วนะครับนะสำหรับข้าวโพดหวานนี่มันไม่ทนนะครับพี่น้อง ยอดไม่แข็งนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า ถ้าฝนไม่ตกยังไงก็ต้องได้มาฉีดนะครับ มาฉีดยาหนอนให้เขานะพี่น้อง อืม ยอดก็ถือว่าใสอยู่นะครับ ข้าวโพดหวานก็ฉีดแป๊บเดียวนะพี่น้องนะ แต่ว่าเจ้าเลี้ยงสัตว์นี่คือ ผ่านแล้วนะครับนะคือบอกแล้วว่าผ่านแล้วครับ หนอนก็ไม่ค่อยระบาดหนักเหมือนช่วงแรกๆนะครับ ตอนนี้คือผ่านแล้วครับรอรับผลผลิตเลยนะครับนี่ แต่ข้าวโพดหวานก็ต้องคอยประคบประหงมครับ เนื่องจากว่าเราต้องให้ฝักเขานี่สวยงามที่สุดนะครับเนื่องจากว่าเราขายฝักนะครับขายกินฝักสดนะครับ สวยครับสวยนะเพิ่งทำเป็นปีแรกนะพี่น้องข้าวโพดหวานนะครับ ไม่รู้ว่า รายรับจะเป็นยังไงนะพี่น้องนะ ก็เห็นพี่น้องเราก็ทำกันเยอะอยู่นะครับ ไม่รู้ว่ามันจะ ออกพร้อมกันมันจะตีกันไหมนะครับนะสำหรับข้าวโพดหวานนะครับ รอบที่ผมปลูกนี้นะพี่น้องนะโอ้โห คือสวยงามนะพี่น้องนะครับสวยงามนะครับมองไปนี่สวยนะครับ บอกเลยว่า เห็นแล้วก็ชื่นใจนะครับนะสมกับเรา ทุ่มเทนะครับลงแรงนะครับนะ ในการบริหารจัดการในแปลงนะพี่น้อง มันก็เหลืองๆหน่อยนะครับนั่นเนื่องจากว่าฝนทิ้งช่วงไปเมื่อกี้นะครับประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับพี่น้องนะตั้งแต่ที่เรามาเอารุ่นนั่นแหละนะครับ อ่าเพิ่งตกเมื่อวานนะครับนะอ่า ต้นข้าวโพดของเราเพิ่งได้กินน้ำนะครับนะอ่า เริ่มจะทำปฏิกิริยากับปุ๋ยนะครับนะพรุ่งนี้ก็น่าจะ พุ่งขึ้นเยอะกว่านี้นะครับพี่น้องนะอ่าน่าจะพุ่งขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ อืม นี่ครับ โอ้โห เอาถือว่าโอเคครับนะ ก็น่าจะได้เห็น ฝักในเร็วๆนี้นะพี่น้องนะครับนะเมื่ออายุครบสี่สิบวันครับนะช่วงออกดอกนะครับ มาลุ้นกันนะครับต่อเลยนะครับพี่น้อง เห็นแล้วก็ชื่นอกชื่นใจนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าตัวเองจะทำได้นะพี่น้อง <laughs> เออ นะผมไม่เข็ดไม่หลาบหรอกพี่น้องนะอันไหนตัวไหนที่มันยากๆเนี่ยผมทำเอาหมดแล้วครับนะพี่น้องนะ <laughs> เออ ชอบการท้าทายครับพี่น้องนะอันไหนที่มันท้าทายนี่ชอบมากเลยนะครับ นี่ครับ ขนาดว่าผมไม่มีระบบน้ำหยดเลยพี่น้องเห็นไหมสายพีองพีอีผมไม่มีเลยนะครับนะผมใช้น้ำเทวดาล้วนๆเลยนะครับนะ ในการทำข้าวโพดหวานนะครับนะปกติ พี่น้องเขาเขาจะใช้เป็นน้ำหยดกันหมดเลยนะครับนะ แต่ว่าผมนี่ยังไม่มีแหล่งน้ำครับนะยังไม่ได้เจาะบาดาลนะครับ ก็ใช้เป็นน้ำเทวดานี่แหละมาพรมให้นะครับดูพี่น้องนะครับก็จะพรมให้อีกแล้วนะครับนะ ตอนนี้ก็เริ่มตั้งเข้ามาอีกแล้วนะครับเมื่อเช้านี่ก็โปรยปลายยันห้าโมงเช้าเลยนะครับตั้งแต่เมื่อคืนครับ ก็ตกไม่แรงนะครับนะแต่ว่าก็ สร้างความชุ่มชื้นนะครับให้กับผืนดินแล้วก็ ให้กับพืชพันธุ์ธัญญาหารของเรานะครับนะถือว่า เขียวชอุ่มชุ่มฉวัยเลยนะพี่น้องนะโอ้โหโอเคขอบคุณครับพี่น้องนะครับนะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปครับ เอาไว้ตามกันต่อใน เนื้อหาต่อไปเด้อพี่น้องเด้อนะครับนะคือว่า ช่วงนี้เรายังไม่ได้เข้าตลาดนะครับเราจะเว้นไว้ก่อนนะครับเราขอไปทำธุระเราก่อนเด้อพี่น้องนะครับนะ สักสองสามวันครับนะเดี๋ยวค่อยมาลุยงานตลาดเราต่อนะครับ ส่วนไร่ก็คือตอนนี้คือผ่านแล้วนะครับนะในแปลงในสวนของเรานะครับ ตอนนี้คือบอกเลยว่าผ่านครับนะ ขอรอรับผลผลิตอย่างเดียวเลยนะครับตอนนี้นะพี่น้องนะปุ๋ยเผยยาเยอะลายขีดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต้องมา ดูช่วงออกดอกออกอะไรอีกทีหนึ่งนะครับพี่น้อง สวยงามครับโอเคสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ